Highlight of the Month Documentary ประจำเดือนมกราคม พบกับดรโพสุดยอดสัตวแพทย์ชื่อดัง ผู้รักษาสัตว์ต่างๆ มาแล้วกว่า 20,000 ชีวิต เขามาพร้อมทีมงานมืออาชีพ เพื่อปฏิบัติภารกิจรักษาชีวิตของเพื่อนร่วมโลกหลากเผ่าพันธุ์ The Incredible Dr. Pol ซีซั่น3 ทุกวันอังคาร เวลา 1 ทุ่ม 40 นาที เริ่มวันอังคารที่ 6 มกราคมนี้ ทาง Nat Geo Wild HD TOT IPTV ช่อง 501 สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง 502 สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack เปิดประตูสู่ฝรั่งเศส ประเทศต้นกำเนิดไวน์ที่มีชื่อเสียงมากมาย เจาะลึกขั้นตอนการทำไวน์ไปกับผู้ผลิตไวน์ระดับโลกที่นักดื่มทั้งหลายไม่ควรพลาด Wineroads ทุกวันพุธ เวลา 2 ทุ่ม 45 นาที เริ่มวันพุธที่ 7 มกราคมนี้ ทาง Nat Geo People HD TOT IPTV ช่อง 503 คดีจริง สืบสวนจริง ลงพื้นที่จริงเกาะติดเบื้องหลังการทำงานของเหล่าเจ้าหน้าที่ ที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาในช่วง 48 ชั่วโมงแรก หลังจากได้รับแจ้งเหตุฆาตกรรม 48 Hours Mystery ซีซั่น5 ทุกวันพุธ เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่มวันพุธที่ 14 มกราคมนี้ ทาง CIHD TOT IPTV ช่อง 508 เปิดเผยเบื้องหลังของคดีฆาตกรรมจริงที่ผ่านมากว่า 387 คดี ในชีวิตของร้อยโท โจเคนดา พร้อมเจาะลึกเทคนิคและวิธีการสืบสวนสอบสวน ที่สามารถใช้ไขคดียากๆได้มากมาย Homicide Hunter ซีซั่น3 ทุกวันจันทร์ เวลา 2 ทุ่ม 10 นาที เริ่มวันจันทร์ที่ 5 มกราคมนี้ ทาง Fox Crime HD TOT IPTV ช่อง 253 สำหรับเสียงภาษาไทย และช่อง 254 สำหรับผู้ที่ต้องการรับฟังเสียงในระบบ Soundtrack เนรมิตบ้านหลังเก่าให้น่าอยู่มากขึ้น ด้วยงบประมาณที่มีอยู่จำกัดไปกับ 2 คู่หู แกรี่และบามา หนุ่มช่างก่อสร้างจอมลุย กับสาวนักออกแบบสุดเปรี้ยว Unlivable ซีซั่น1 ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มตรง เริ่มวันจันทร์ที่ 5 มกราคมนี้ ทาง FYI TOT IPTV ช่อง 506 ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบ ส่งตรงถึงบ้านคุณตลอดทั้งเดือนมกราคมนี้ TOT IPTV More than just TV.